น้องขับรถออฟโรดรุ่นที่ 29 เรานะครับ เราได้เกียรติจากคุณบุ๋มนะครับมาร่วม training เป็นนักเรียนเรานะครับ
ค่ะ
ก็ training ทั้งทฤษฎีก็เรียบร้อย ปฏิบัติก็เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ต้องมาถามความรู้สึก
สอบแล้วสอบแล้วด้วย <laughs>
สอบเรียบร้อยนะครับ ผ่านหมดแล้ว เรามาถามความรู้สึกแล้วครับที่นี่ว่าจะเป็นยังไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจค่ะที่มา ได้เจอพี่ๆนะคะแบบมืออาชีพค่ะต้องใช้คำว่ามืออาชีพจริงๆแล้วก็มืออาชีพไม่พอมากประสบการณ์ด้วยได้เจอแชมป์ประเทศไทยด้วยแล้วก็แต่ละคนก็คือสอนเทคนิคบุ๋มเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จากความกลัวที่เคยกลัวนะคะว่าเฮ้ยเราจะขับได้ไหมเพราะนี่ผู้หญิงด้วยเนาะเราก็จะแบบความแข็งแรงเราจะไปสู้กับรถได้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแล้วเทคนิคของรถจะเยอะหรือเปล่าแต่ด้วยประสบการณ์ของพี่ๆสอนแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวเราสามารถทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยค่ะผ่านทุกด่านเลยเย้
ครับ 12สถานีสถานีไหนที่คุณบุ๋มคิดว่าน่าจะลุ้นมากที่สุด
อันแรกก็สะพานค่ะสะพานไม้เนาะแล้วก็จะมีล่องลึก
ครับครับ ครับ ครับ
ถนนชันจริงๆทุกด่านนะพี่
โอเค
ทุกด่านเพราะว่าทุกด่านเขาเหมือนกับคัดมาแล้วค่ะว่าถ้าเราไปเจอคือลงสนามจริงอ่ะ
ครับ
เราจะเจอกับอะไรบ้างถ้าเกิดเราขึ้นดอยไปเจอร่องของร่องถนนที่เป็นน้ำผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีหลุมลึกๆอย่างเงี้ยค่ะแบบประมาณล้อยกเลยแล้วก็เจออีกอันนึงซึ่งแทบจะนอนตะแคงขับอะค่ะเอียงอย่างนี้เลยค่ะก็เขาจำลองมาทุกสถานการณ์แล้วค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า โหดมากตอนที่เดินดูตอนแรกคือกลัวอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ
ทำได้ อยากให้คุณบุ๋มกล่าวเชิญชวนว่าใครอยากขับรถ มาที่นี่ร่วมกับสมาคม22นไหมอยากจะเชิญชวนที่นึงครับฝากเชิญชวนนะครับ
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะอยากจะ ขับขี่ออฟโรดแบบปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้กลุ่มเพื่อนเพื่อนๆด้วยนะคะกลุ่มพี่ๆน้องๆคือเขาเป็นกันเองมากค่ะแล้วก็อัธยาศัยน่ารักมากๆเลยค่ะก็มาที่สมาคม22นได้นะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมืออาชีพของจริงค่ะยังไงขอบคุณที่ ช่วยแนะนำบุ๋มด้วยเยอะมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ โอเคครับผม